พี่น้องครับ <coughs> เพิ่นไลฟ์สดอยู่ครับ
ว้าย
อยากให้ช่อง YouTube ไปได้ไหมบ่ ผมได้คาถามาเอาว่าแจ๊กกี้
ครับ
มีคาถามาให้สิเป่าหัวให้เลยได้คาถา
โอ้
อีหลี
ครับ
ว้า
มามามา
มา
โอ้ย
ว่าเอาตัว
นี่มาเอานั่งลง
ก็ถามไหม
มีคาถาอีหลีครับพี่น้องเดี๋ยวสิเสกคาถาให้ช่อง YouTube สิเรียนปึ๊ดเลย มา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 
มวนบ่พี่น้องว่างันจันมวนกับมาไล่แน่เด้อ
<laughs>
พอได้เงินซื้อหวานซื้อยานะ
เออ
คาถามีจังซี่เอานั่งลงนั่งลงทั้งสามคน
บางไหน
เอาดังครับครับ
พนมมือขึ้น
ครับพนมมือครับพนมมือ
พนมมือขึ้นนะ
ครับ
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง
โอ้
สามเที่ย
อุ้งยิงอุ้งยิงอุ้งยิงเพื่อน
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง
ไม่
เอาไหม
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง
จักเที่ยแล้ว
โอ้
สามพอดี
สามแล้วบ่ได้จักเที่ยแล้วนี่
เดียว
อุ้งยิงอุ้งยิงอุ้งยิงเพียง อุ้งยิงอุ้งยิงอุ้งยิงเพียงโอ้สามแล้ว
นั่นน่ะ
สามแล้วครับ
สามแล้วเอาจมคาถาให้แล้วได้ครับช่อง หมอแคนสวนเอลซิง
ครับ
ช่องแจ็คกี้ขี้โพใหญ่
ครับ
ช่องบ่าวลังชนะชัย
ครับ
บริกรรมคาถาให้แล้วอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงเอา
ไปกดให้ได้พี่น้องเด้อ
โอ้ ต้องพูดหน่อยเพิ่นมีคาถาดีปานใดอ่ะ
โอ้ยได้มาดีเนาะได้มาน้ำบดคาถาน้ำบดโจน้ำสาวหน่อยเพชรบันแพง
ว้าย พ่อเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเลยแม่สาธุ
เอาไปเคียงง่วงยังไปมุ้ยบัดไปจะคุยกับ FC บัดนี้
ครับ
ไม่ได้
ไปจะคุย เอาได้ครับทุกช่องนะครับเป็นเครือข่าย
อ๋อได้บ่ติ๊บมาเลย
เอา
พันธมิตรนะครับ
ฮะ
พี่น้องฮะ
ได้บ่ติ๊บเมื่อกี้
เดี๋ยวไล่เราไปเคียงง่วงกัน
ได้ติ๊บบ่
ไม่ไปเอาหมูเขาจะเฮ็ดหมูไว้สิมาย่างหมูกินกันมื้อนี้
ว้าย เพิ่นสิส่งมาให้อยู่ เพิ่นส่งให้หรือมาบ่มาส่งให้
คุณ สมภพนะครับ
ไม่อาจารย์น้อยเราฮู้จักเอง
สมภพคุณ
เออ
เราบ่ตัวเฮาดอก
ไพวันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ได้ฮอดคาถาดีกับเมื่อกี้
แล้วบวชโดน
ครับ
เงี้ยบ่โดน
สวัสดี
เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้ครับ
คลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อฝากหล่าสวนนะ
อยากให้เว้าเรื่องอยากให้ฟังก็สิเว้า
ครับ